บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผู้ผลิตสินค้าทั้งอุปโภคและบริโภค เพื่อตอบสนองทางธุรกิจ พร้อมสร้างความมั่นใจให้แก่สมาชิกและผู้บริโภค ปัจจุบันเรามีทางเลือกให้ลูกค้าถึง ห้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ กลุ่มแรก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ โสมหลินเสียม ต้นตำรับยาจีนโบราณ ถือเป็นยาอายุวัฒนะที่ยอดเยี่ยม มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ และสมดุลตามหลักหยินหยาง ต้านโรคภัย ช่วยฟื้นฟูในทุกๆส่วนของร่างกาย บำบัดรักษาทุกโรค โดยเฉพาะโรคแห่งความเสื่อม อาทิ นอนไม่หลับ เบาหวาน ความดัน หัวใจ โรคไต ไมเกรน เป็นต้น สตรีจินซันซัน นวัตกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นเลิศ ในการผสมผสานสมุนไพรไทยและจีนอย่างลงตัว สรรพคุณช่วยดูแลร่างกายแบบองค์รวม ทำให้คุณผู้หญิงมีสุขภาพดีดังวัยสาว ดูแลระบบภายในของคุณสตรี ป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ และมะเร็งปากมดลูก ลิ้นเสียม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผสมสารสกัดเห็ดลิ้นจือ ช่วยบำรุงร่างกายและอวัยวะทั้งห้า เสริมสร้างร่างกายสามระบบใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ระบบทางเดินอาหาร สอง ระบบทางเดินหายใจ และ สาม ระบบไหลเวียนของโลหิต ลิ้นจือซานสี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สกัดจากสมุนไพรหลายชนิดที่สำคัญ อย่างเห็ดลิ้นจือซานสี โสม ซานสี ถังเช่า เฮเช่า แห่เช่า ช่วยบำรุงร่างกาย เลือดลมกระดูก ลดอาการปวดเมื่อยของร่างกาย หยุดเลือดจากแผลทุกชนิด เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และตับไต จอยเขาชะงุม สารสกัดจากเถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อนและเถาเมื่อย ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แก้กระษัยเส้น แก้เส้นพิการ ขับลมในลำไส้ แก้ปวดท้อง สำหรับสตรีที่คลอดบุตรเป็นยาบำรุงร่างกาย ช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง เขาเหิน สารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ ตังกุย เกากี้ ช่วยบำรุงสมอง บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ บำรุงสายตา ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดระดับไขมันในเลือด ช่วยชะลอความชรา ช่วยต้านอนุมูลอิสระ เขาไม่ลืม สารสกัดจากกระชายดำและเห็ดลิ้นจือ ช่วยชะลอความชรา ปรับสมดุลของร่างกาย แก้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติของสตรี ช่วยให้สุขภาพดีทุกวัน เขารัก สารสกัดจากเห็ดลิ้นจือ เกากี้ ช่วยเรื่องระบบภายในของผู้หญิง ช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์ สดใส เพิ่มคุณภาพของการมองเห็น ห้วยถ้ำ สารสกัดจากเจลกู้หลาน ปักขี ตังเสียม อังกาบหนู ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรง ยับยั้งเซลล์มะเร็ง จันเติม สารสกัดจากตังกุย เกากี้ ช่วยเรื่องความจำ ช่วยให้ร่างกายและระบบเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ไลฟ์ออยล์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันรำข้าวหอมมะลิ ผสมเถาวัลย์เปรียงสกัด อุดมไปด้วยกรดไขมันที่จำเป็น ได้แก่ โอเมก้า สาม หก เก้า ช่วยบำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวเรียบเนียนชุ่มชื่น บำรุงสมอง บำรุงสายตาให้ดีขึ้น เสริมสร้างความจำ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยในการนอนหลับสบาย กาลิกแคปซูล ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือด ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ป้องกันการตีบตันของหลอดเลือดหัวใจ